ตะวันยอแสงแสงรำไรไกลอัสดง ยามค่ำลง
นะครับได้เดินทางมานะครับจากหมู่บ้านของเรา นะครับพวกเราชาวหมู่บ้านวังด้ง นะครับก็ ยินดีต้อนรับ ทางโครงการ บวชเฉลิมพระเกียรติร.9นะครับปีนี้นะครับ พระที่ร่วมโครงการบวช นะครับจาริก นะครับต้องทำความเข้าใจไม่ใช่ธุดงค์ นะครับการบวช นะครับตามโครงการนี้ท่านจาริกเดิน นะครับปีนี้100 กว่า นะครับตามปกติที่แจ้งยอดไป นะครับกับผมไปอยู่ที่วัดทุ่งมะสัง เกือบ200นะครับแต่ถึงเวลาบรรพชาเป็นภิกษุ เหลือ100 กว่าประมาณ140ถวายพระ นะครับตอนเช้านี้ก็เรียนเชิญนะครับท่านสาธุชน นะครับคนใจบุญ นะครับที่จะมาร่วมกันในเช้านี้นะครับเวลา 7 โมง นะครับท่านก็ จะเดินทางถึงวัดเรา นะครับเราก็จัดเตรียมสถานที่ ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อต้อนรับ
ธุดงค์ มุ่งตรงต่อพระนิพพาน เมื่อถึงเวลา ออกพรรษาแล้วหาเที่ยว ไป องค์เดียวบอกหลวงตา
ครับ ก็พวกเรา
พระ อาจารย์
ดูภาพที่ประทับใจไว้นะครับ
ลงกราบแทบเท้านมัสการ
นานๆจะได้
ก็เสร็จ
นะครับ
สับ
มีบรรยากาศ
ฉับพลัน จึงออกธุดงค์
นะครับ2 ปี 3 ปีกว่าจะวนกันมาวังด้งเรา
ในพงไพร เที่ยวออกตกเหนือใต้แล้วไปสาน
นะครับ หลวงพี่กว้างเจ้าของพื้นที่ดู
เห็นภูผาที่เบื้อง ผาและถ้ำใหญ่
ทีแรกไม่ได้กางเต็นท์นะครับเพราะว่า
กระทิง เสือช้างอยู่มากมาย
มันน่าเหงา ไปได้นั่ง
ชีวิตช่างแสนลำเค็ญ ต้องบำเพ็ญใช้กรรมที่เคยได้ก่อ ไม่ติดลาภสรรเสริญเยินยอถือธุดงค์13 ข้อแล้วเน้นหนักประจักษ์ใจ โปรดทำบุญใส่บาตรให้หน่อยเถิดนา แล้วจะสวดยะถาสัพพีให้ หากอยู่จบพรหมจรรย์กันวันใด จะกลับมาสอนทำให้ผลบุญทำไว้กับพระธุดงค์ จงโชติช่วงสว่างไสวในสัมปรายภพ หวังประสบพบธรรมนั้นตามประสงค์ แล้วเดินหน้าค้นหาธรรมตามพระพุทธองค์จึงออกเดินธุดงค์ มุ่งตรงต่อพระนิพพาน เมื่อถึงเวลาออกพรรษาแล้วหาเที่ยว ไป องค์เดียวบอกหลวงตาพระอาจารย์ก้มลงกราบแทบเท้านมัสการพอเสร็จสับฉับพลันจึงออกธุดงค์ในพงไพร เที่ยวออกตกเหนือใต้แล้วไปอีสาน เห็นภูพานอีกเอื้อมผาและถ้ำใหญ่ เจอกระทิงเสือช้างอยู่มากมายตั้งสติทันใดแผ่เมตตาให้ในทันที อยู่วันหนึ่งได้เดินเท้าเข้าป่าช้า ยินเสียงหมาหอนมานึกว่าผี ลางเลี้ยวซ้ายและขวาไม่เห็นมีครั้นจะโดดเป็นนี้กลัวเสียศักดิ์ศรีพระธุดงค์ ผีข้างนอกจะหลอนหลอกไม่เป็นไร ผีข้างในสิงใจอย่าลุ่มหลง ดังหลวงตาท่านสอนไว้ให้ปลดปลงจงตั้งจิตให้มั่นคงน้อมสู่องค์แห่งภาวนา หากเป็นเช่นพระโมคคัลลาสารีบุตร ที่สิ้นสุดดับกิเลสสิ้นตัณหา เป็นสาวกแห่งองค์พระศาสดา ในพระศาสนา สัมมาสัมพุทธองค์
คณะ ก็จัดการตัวเอง คณะสารวัตรกองปราบ มา รับ อาหารนะแต่ไม่รู้จะเตรียมภาชนะมาหรือเปล่าไม่รู้
จานช้อนมีนะครับ
นะ
จานช้อน
มีจานมีช้อนอะไรก็อาศัยของวัดแล้วกัน
เตรียมมาให้แล้ว เตรียมมาให้แล้วครับ
วันนี้ ทำนะ อันที่ทำฝึก หันหน้าไปทางหลวงพ่อใหญ่ เอาความร้อนเอาไว้ข้างหลัง เมื่อพระอยู่หน้าความร้อนเอาไว้ข้างหลัง เราไม่ต้องไปเชิญหน้ากับความร้อน ความร้อนปัญหาใดๆนะเอาไว้ข้างหลังเสียเนี่ยได้คติธรรมอีกต่างหากนะ ร้อนแล้วก็ได้คติธรรม ต่อไปวันหน้าเนี่ยเรานึกถึงตรงนี้ไอ้ความเร่าร้อนทั้งหลายเอาไว้ข้างหลังนะ สังฆายโยนิโส อินทปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายนะมัคคายนะมัน วิโภสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายะสติติยายาปนายวิง ติยาพรหมจริยานุขหายะ เอเอโภรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัต สวิหารโรจาติข้าพเจ้า จะไม่พูด ขณะฉันอาหารนี้ จะมีสติ พิจารณาคำข้าว กับทั้งหมดครับ
นี่เลยครับอาจารย์
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโต เวนัสสตุมาภวัตวันตรายโย สุขี อายุโกภวะอภิวาทนาสิริ สนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเต ชะสาทุกขโร เว ราโส กาสัตสุตุปัตถวา อเนกา อันตรายาปิวินา สันตุเสสโต ชยสิทธิสนังลาภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโพ คังวุฒิ จยสวาสัตวัตสาจะอายุ ชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิภ วันตุ